ก็เปิดฝามาครับ แล้วก็เอาทาโร่เคลือบน้ำจิ้มเนี่ยใส่ไปก่อน ตามด้วยเบนโตะครับ
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนดูแบบโหไหม้มาก สวัสดีครับผมเป็ดครับและนี่ก็คือเป็ดเป็ด ทีวี ก็คลิปนี้นะเป็นตอนต่อจากคลิปที่แล้วรู้สึกว่ามันนานนิดนึงก็เลยนี่คลิปนี้มาแยกคลิปเลยครับก็คือจะเอาทาโร่อบนี่แหละแต่ว่าเป็นทาโร่สูตรแปลกๆครับเอามาอบอันนี้ก็แบบเบนโตะปกติอันนี้ไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมแล้วมันจะกรอบๆกินได้แต่ว่าจะเอามาลองอบดูแล้วก็อันนี้ทาโร่แบบยาวๆนี่ ไม่รู้อบจะเป็นไงนะก็เดี๋ยวลองกัน เครื่องอบนะครับใช้หม้ออบลมร้อนง่ายดีมา
ก็เปิดฝามาครับ แล้วก็เอาทาโร่เคลือบน้ำจิ้มเนี่ยใส่ไปก่อน ตามด้วยเบนโตะครับ เบนโตะนี่แผ่นมันจะติดๆกันนิดนึงนะ ก็แกะออกมาทีละชิ้น แล้วก็ใส่ให้มันกระจายกระจายกัน จากนั้นผมก็เก็บทาโร่บางส่วนครับ เอาไว้ใส่ไมโครเวฟนะ แล้วก็กระจายทาโร่ให้มันแบบเกลี่ยๆกันนิดนึง ต่อมาก็เป็นทาโร่แบบยาวครับ นี่มันจะแบบเป็นวงๆนะ ก็คลี่ๆแล้วก็วางๆไป เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ ตั้งอุณหภูมิ รอบนี้ผมใช้ 175 องศาเซลเซียส แล้วก็อุ่นไปครับ ระหว่างอุ่นเนี่ยผมก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ พอสีมันเริ่มเข้มขึ้นเหมือนจะไหม้ผมก็เปิดออกดูก่อนนะครับ แล้วก็เส้นสีเขียวเนี่ยมันยังนิ่มๆอยู่นะครับ ผมก็เอาอันที่มันเหมือนจะไหม้นะครับออกมาก่อน จากนั้นก็อุ่นสีเขียวต่อครับ ก็รวมๆแล้วเส้นสีเขียวเส้นยาวนี่ครับ อบไปประมาณ 10 นาทีนะ แล้วก็เอาออกมาครับ
นี่ครับมันไหม้นะครับ <laughs> ต้องรีบเอาขึ้นมาเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนี่ดูแบบโหไหม้มาก เฮ้ยกรอบอันนี้น่าจะคล้ายๆกันนะแบบเป็นเคลือบน้ำจิ้มอะไรเงี้ย เฮ้ยกรอบ โอ้ กรอบแบบกรอบแก๊บเลยครับเฮ้ยอันนี้น่าลองเลยพูดเลย อ่ะข้อดีของเบนโตะดีกว่าเอาไปแช่ตู้เย็นยังไงนะก็คือกรอบแล้วก็แบบแยกแผ่นได้ง่ายๆอ่ะถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะแบบแผ่นมันจะติดๆกันใช่ไหมแล้วก็กินลำบากแล้วก็อันนี้กรอบกว่าแบบกรอบกรอบเลยเฮ้ยผมอยากเอาไปลองใส่ไมโครเวฟอ่ะ น่าจะง่ายกว่านะเดี๋ยวลองเอาที่เหลือไปใส่ไมโครเวฟดู ลืมไปมีนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็แค่กรอบๆแหละ แต่ว่าได้เป็นรสสาหร่ายก็แบบแปลกดี นี่เดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่ไมโครเวฟ
ก็เอาชามที่วางทาโร่กระจายกระจายมาแล้วนะครับ ใส่เข้าไมโครเวฟไป ปั๊บแล้วก็ตั้งอุณหภูมิที่ 450 วัตต์นะครับ เวลาประมาณ 4 นาที คือ EP 2 ที่ผมตั้งความร้อนสูงกว่าเดิมนะครับ EP แรกเนี่ยรอไป 20 นาทีครับ ก็ผ่านไป 2 นาทีเหมือนจะแบบได้กลิ่นแปลกๆ เหมือนมันจะไหม้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยเอาออกมาดูนะครับ แค่ 2 นาทีเองนะ ก็มีเนี่ยบางส่วนมันก็แบบดูไม่ไหม้นะครับ ก็พอเวฟแค่นี้แล้วกันไปลองชิมดู
ก็โหมันไหม้อ่ะ นะครับไหม้ แต่ลองกินดูนะ กรอบ กรอบ ตรงที่มันไหม้ก็ไม่ได้ขมนะครับ คงเป็นน้ำตาลแหละไหม้โอ้กลิ่นคาราเมลมาใช่เลยน้ำตาลไหม้ก่อน โห ขมแล้วครับ <laughs> อันที่ไม่ไหม้มันก็นิ่มๆนะครับใส่ไมโครเวฟไปยากแต่ใส่เตาอบผมว่า work กว่า แต่ก็ถ้าขี้เกียจก็ไมโครเวฟก็พอได้นะก็จะเจอชิ้นกรอบบ้างนิ่มบ้างอะไรเงี้ยปนๆไปส่วนทาโร่ผมว่า โหมันกรอบได้เหมือนกันนะ อย่างนี้ก็ดีครับแต่ผมว่าแช่ตู้เย็นง่ายกว่า <laughs> แต่ถ้าซื้อมาซองใหญ่แช่ตู้เย็นอาจจะไม่ work นะมันจะติดกันไปหมดเลยแล้วก็กินลำบากก็ซองเล็กๆแล้วกันแล้วก็ส่วนทาโร่ก็แช่ตู้เย็นก็กินลำบากเหมือนกันอ่ะแล้วพอออกมาสักพักมันก็จะหายเย็นใช่ไหมแต่นี้พอหายร้อนมันก็ยังกรอบอยู่ ก็แล้วแต่ความขยันแล้วกันครับผมว่าอันนี้ work นะดีดีดี กรอบง่ายกว่าแล้วก็ไหม้ง่ายกว่า ก็ถือว่าเป็นรสชาติแปลกใหม่กว่าแบบอบนะครับก็เอาไปแช่ตู้เย็นหรือว่าเอามาอบไมโครเวฟหรือว่าใส่เตาอบได้หมดแล้วแต่ความขยันที่สำคัญระวังไหม้นะครับเท่านั้นเลยครับ <laughs> โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วตามไปดูที่ Facebook เป็ดเป็ด ทีวี มี IG มี TikTok นะครับทาโร่ตอนอื่นๆก็น่าจะมีแค่นี้มี2ตอนไปดูได้ตอน1ตอน2ก็เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
ทุกคนผมถ่ายเสร็จแล้วเพิ่งมานึกได้ว่ามันคล้ายๆอะไรครับมันคล้ายๆสควิดดี้หรือไม่ก็ปลาหมึกกรอบแผ่นๆที่เคลือบน้ำจิ้มแบบอร่อยๆครับ แต่พวกนั้นแบบจะแพงนิดนึงแต่เนี้ยเป็นเบนโตะใช่ไหมหรือว่าทาโร่เคลือบน้ำจิ้มมันก็จะคล้ายๆกันได้ feel คล้ายๆกันไม่อร่อยเท่าแต่ว่าพอจะเทียบได้ไปลองทำกันดูครับ